ว้าววันนี้แอดมินมีสินค้าใหม่อะไรมานำเสนอคะ
นี่เลยลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นปั๊มลมออยฟรี 30 ลิตรของยี่ห้อ Onsen นะคะ นี่สวยไหม
สวยมากมินิมอลมากเลยค่ะ
นี่ตัวนี้ชอบมากนะคะ ตัวนี้ใช้กับงาน car care นะคะ หรือว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถนะคะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นชุดล้อหนึ่งคู่ ไว้ใช้ติดกับตัวเครื่องนะคะ เคลื่อนย้ายสะดวกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไส้กรองนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีตัวน็อตยึดให้ด้วยนะคะ นี่มาดูใกล้ๆเลย มาดูสเปคใกล้ๆเลยมาเลยครับ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 60 บาร์นะคะ ความเร็วรอบอยู่ที่ 1,440 รอบต่อนาทีนะคะ ใช้ไฟบ้าน แล้วก็ตัวด้านหน้า นี่ตัวด้านหน้านะคะ มีเกจวัดลมให้ด้วย นี่ สำหรับพี่นะคะพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังจะเปิดอู่ซ่อมรถนะคะ หรือว่าอยากได้ไว้ติดบ้านนะคะ ใช้กับปั๊มลมนะคะ หรือว่าจะเป็นกาพ่นสีก็ได้นะคะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ